ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Nissan Fairlady Z นะครับ หรือ สามห้าศูนย์ Z นะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ มาเริ่มแต่งกันเลยนะครับ อย่างแรกที่จะทำเป็น Wide Body เลยนะครับ เป็นของ Rocket Bunny นะครับ ดูรอบๆก่อนนะฮะ สวยเลยนะครับอ่ะตอนยังไม่ใส่ก็อย่างนี้ครับ ใส่มาเป็นนี้ โอเค ใส่ไปนะครับ อย่างที่สองนะครับทำเทอร์โบนะครับ รถคันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ เดิมๆ ใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยวไปนะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็น สอง ล้อหลังนะครับ ใส่ สี่ ล้อไปนะครับ ก็มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ทำให้สุดนะครับ ไปสุดครับ สุดครับ สุดครับ ท่อเสีย สุดครับ camshaft สุดครับ วาล์วสุดครับ เสื้อสูบ สุดครับ ลูกสูบ สุดครับ เทอร์โบ anti-lag สุดครับ อินเตอร์คูลเลอร์สุดครับ oil cooler สุดครับ สุดครับ ระบบเบรกเป็น race นะครับ ช่วงล่างเป็น race นะครับ เสริมตัวถังไล่เบาครับ ยางใช้เป็น semi-slick race นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยติดตั้งอุปกรณ์นะครับ จาก สองร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ก็เข้ามาทำสีซะหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นสีเทาๆนะครับนะครับ และทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ดูดันนะครับ เดี๋ยวลองขับดูนะครับ เรียบร้อยไอ้สัตว์ ลื่นเลย โอ้ย แรงอยู่นะเนี่ย แรงแรงเลยอะโอ้โห ลืมเปลี่ยนชุดเกียร์นะครับ มีหกเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวไปเพิ่มเกียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอในสนามแข่งเลยนะครับ เอาละครับ มากันสนามแรก Street Racing นะครับ นิสสันเวลาทำเครื่องนี่เสียงมันเพราะมากนะครับ แต่ไม่รู้เป็นไร ใส่ anti-lag ไปทำไมไฟไม่ออกท่อวะ มีแต่เสียงนะครับวันนี้ โอ้ย ลืมจูนเลย เปลี่ยนเกียร์มาอย่างเดียวครับ เรียบร้อยถลายรีบไปหน่อยนะครับ อยากเล่นคันนี้ชอบครับสวย เห็นตั้งแต่เด็กนะครับ อย่างในหนัง <coughs> โตเกียวดริฟท์ไอตัวโกงมันใช้ Drift King มันใช้รุ่นนี้เนี่ยครับ <coughs> เป็นรถดริฟท์นะเสียงแสบหูมาก ไปครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ เข้าโค้งก็ดีครับ แต่หลังจากออกโค้งมาเสียอาการนิดหน่อยฮะ <coughs> รถชาวบ้าน โอ้ยหลบได้ พ้นครับพ้น ระบบเบรกอะไรก็ทำงานได้ดีนะ ปล่อยสไลด์ได้ด้วย เออแปลกดีจัง เราโอเคครับ ไปกันต่อ เป็นรถอีกคันหนึ่งเลยครับที่ หมกเครื่องมาแล้วแม่งแรงมากครับ ไปครับ ชนะได้อย่างสวยงามแน่นอนโอ้โหวิ่ง วิ่งไม่รอใครเลย ดิฟเข้าอะ โอเคก็เรียบร้อยกันไปขออนุญาตไปปรับจูนสักเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไป เอาละครับก็มาถึงสนามต่อไปครับ Street Racing ก็ไปเปลี่ยนสีมาใหม่นะครับ เป็นสี ด้านนะครับแต่ไม่รู้ทำไมอยู่ตรงนี้มันเป็นสีเงา นะครับมันจะได้ดูดุขึ้นครับสีสว่างๆ ไป แมคลาเรนนะครับ นี่ Forza ลืมเปิดอันนี้ให้อะ anti-lag นะครับ โอ้ Lamborghini ครับ Skyline โอ้โอ้ โดน Skyline เบียร์ครับ ไม่ใช่ Skyline ครับ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า ครับ อาร์ สามห้า ไม่ใช่ Skyline ไปครับ บี้ไปครับ บี้ตูด เฮ้ยเฉเฉ หลุดครับหลุด แหม ตามมาแล้วครับ บี้มาแล้ว ค่อยๆดูดเข้าไปครับค่อยๆดูดเข้าไปเอ้ารถชาวบ้านนะเรียบร้อย ปังเข้าให้ โอ้โห โดนจี้มาแล้วครับ แซงไม่ได้เราต้องพยายามฉีกให้ได้ นะครับทางตรงยาวหรือเปล่าทางตรงยาวนะ เจ็ดร้อยแรงมาครับรีดออกมา โดนบี้มาด้วยครับ ใส่มาเจ็ดเกียร์ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะครับ ใส่มาเจ็ดเกียร์ตันแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห ความเร็วสูง ความเร็วสูงแล้วเลี้ยวเลย ทะลุ มาครับ อูม ชนเละไปหน่อยรอบนี้ นะครับก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสนามนะครับเดี๋ยวเราไป ขึ้นเขาดีกว่าเนาะ ไปครับ เอาละครับก็มาถึงหุบเขามรณะของเราแล้ว นะครับเตรียมตัวขึ้นเขา โหไปกันเป็นระเบียบจัง ไปกันเป็นแถวเลย เจอรถญี่ปุ่นครับตอนนี้ อุ้ยชน โอ้ยไหล ชอบทางเขานี่จัง ดิฟได้ครับ เป็นทางไว้สำหรับดริฟอยู่แล้วครับ เอาแล้วครับ จะครึ่งทางอยู่แล้ว ยังอยู่ที่ห้าอยู่เลยนะ ชนไปคัน โอ้ ชนไป ตาม อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไปครับ โอ้โห เร็วจี ตามไม่ทันเลย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด เหยียบให้มิดครับ มิดแล้วยังไม่ถึงสองร้อยเลยครับ ขึ้นเขา เฮ้ย หลุดหลุดหลุด เรียบร้อยครับ ไม่โดน checkpoint โดนไหมเนี่ย น่าจะเฉียวเฉียวอยู่นิดนึงครับ โอเคละ โอเคแล้ว มาได้แค่นี้สินะ จบแล้วครับ ได้ที่สามนะครับ แหมมันน่ามีทางแข่งลงเขานะครับนี่ น่าจะมันอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ